วันนี้แม่นะครับเขียนคลิปสนธิลิ้มทองกุลครับหัวร้อนเลย ด่ากราดเลยครับด่ากราด พี่เท้งพี่เท่งหัวหน้าพรรคประชาชนครับไอติมก็โดนกันฮะฮะพรรคประชาชนโดนด่าเละนะครับแกบอกว่าแกเนี่ยไม่ได้เรียกทหารมาปฏิวัติอ่ะเดี๋ยวฟังคลิปดู
ไอ้เท้ง ไอ้เด็กเมื่อวันซืน นะฮะถือโอกาส ใส่ความผม ผมไม่ได้เรียกทหารออกมาปฏิวัติ ผมทวนอีกทีนะผู้ชม หลายคนนี่คำพูดผมนะฮะหลายคนสื่อมวลชนหลายคนบอกว่าคุณสนธิคุณกำลังยุให้ทหารเข้ามาปฏิวัติใช่ไหม ไม่ใช่ทหารจะปฏิวัติแม่งไม่เคยบอกผม จะทำเมื่อไรก็ทำไป ถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้เขาจะปุ๊บจะปั๊บก็เป็นเรื่องของเขา แต่ขอเรื่องเดียว ไหนๆจะทำแบบนั้นถ้าจะทำกันสาธุขออย่าเอาพลเอกมาบริหารชาติบ้านเมืองอีก ให้ประชาชนพวกเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูกไม่ถูกทำความเข้าใจก่อนนะครับผมไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติ
ย้ำ
ไอ้
ย้ำตั้งหลายครั้ง
ย้ำหลายครั้ง
หัวทั้งท้าย
ทั้งหัวทั้งท้ายไอ้ณัฐวุฒิ คุณนี่แม่งโคตรสถุนเลย ถ้าคุณจะแดกดันผมคุณเอาความจริงที่ผมพูดมาพูด นะฮะไอ้เท้ง ไอ้เด็กเมื่อวันซืน นะฮะถือโอกาส ใส่ความผมเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไอ้พริกวัชรศิลป์
อ้าวเป็นไงครับฟังคลิปจบแล้ว เอาง่ายๆเลย รักสนธิลิ้มทองกุลเชื่อสนธิลิ้มทองกุลครับกดหนึ่งพิมพ์หนึ่งครับ รักเท้งรักไอติม รักพรรคประชาชนก้าวไกลกดสองครับคุณรักใคร